I'm back, everyone. I'm back. ผมกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปดู Google Map มา ผมไปดูมาเสร็จแล้วครับผมไปดู map มาเสร็จแล้ว แล้วก็ไลฟ์ต่อได้ How are you? I'm fine. Just a little bit tired from yesterday, but it's okay. Still got a lot of work to do for today and tomorrow. Pick up, please can you say ชิตเตเหรอชิตเตเหรอ I remember that word. When I was in Myanmar, some Myanmar fans teach me that word.
นี่เปล่าวะเตอร์
ชิดซ้ายครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ซ้ายนั่น
เฮ้ยอันไหน
นั่นนั่นนั่นดูแมปแล้วซ้ายนั่น คือเราขวาเลยชิดซ้ายอย่างเงี้ย
โอ้ย น่ากลัวมากเลย
<laughs> ไปผิดทางครับ แต่ว่าถูกละ
เห็นไหมเกือบไปแล้ว
ก็แมปมันบอกว่าชิดซ้ายอ่ะ ฮะ
เอองงว่า
เราก็งงไม่ไหมล่ะ ชิดซ้าย แต่มันดันมาบอกตรงแยกพอดี
ต้องอันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้ย เกือบ
เกือบไปผิดทางแล้วครับทุกคน Good morning. แม่มีแต่คนบอกว่าผมเตอร์สวย
สวยเหรอ
แม่ครับ เรื่องนี้ต้องเกิดการเคลียร์
อาจจะเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆก็ต้องภูมิใจนะว่าเกิดมาหน้าตาดีไง
โอ้โห อันนี้คือแบบไม่มีใครชมนะครับผมแม่ก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้ลูกใช่ไหม เราไม่ต้องขึ้นทางด่วนแล้วแม่
เอา
เราวิ่งนี่แหละแล้วก็วิ่งในใช่ใช่ถูกแล้วที่จริงมันจะให้ขึ้นแต่เราไม่ต้องขึ้นก็ได้
ถูกไหม
อู้ตอนนี้นะครับมีคน play this live around 575 people มีคนอยากแต่งหน้าให้ มีคนบอกอยากใช้ Lightroom ทาแป้งให้ แม่รู้จัก Lightroom ไหม
ไม่รู้จัก
Lightroom เป็นแอปแต่งรูปอะ แอปแบบ
แต่งหน้า
ไม่ใช่แต่งหน้าเป็นแบบแต่งรูปแบบ professional อารมณ์แบบ Photoshop แต่ว่าอยู่ในมือถือผมเข้าใจถูกใช่ไหมใช่ ทำไมแสงมันโอเคได้
มันคิดว่าเราอยู่บนทางด่วนทำไงดี
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะให้เดี๋ยวมันจะต้องมีตรงที่มันให้เราลงอยู่แล้ว อ๋อ พี่กุมารบอกว่า Lightroom ในคอมก็มีขอโทษครับ ผมเข้าใจผิดเองแหละเนาะ ไม่ลงหรอกไม่ลง
เอ๊ะทำไมมัน
ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
เขียนว่า700 เมตรเลี้ยวขวา
ก็คือ700 เมตรเข้าทางหลัก เออมีคนถามว่า Do you love Mexico? อืม Yes, of course. I wanna go there too much, but
เวลาหมด แล้ว
still didn't have a chance. I hope I can get there one day. How is the weather? About how why my camera so bright? ใช่ครับวันนี้ไปกับแม่สองคน อันนี้มีงานกับคุณแม่ วันนี้มีงานกับคุณแม่
หลาย
วันนี้มีงานกับคุณแม่ แม่บอกอะไรของมึง Come to Malaysia again. I hope so.
เนี่ยทุกคนทำไมเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแสงมันจะแบบวูบวาบอะใครเห็นบ้างแบบ มันวูบวาบ
ก็ทำไมมันให้เข้ารามอินทรา
4.4 กิโลเมตรไง
ใช่เหรอมันผิด
ใช่ก็เนี่ยมันเขียน 4.4 ไม่ผิดถ้ากดตามโล
เหรอ
ในนั้นที่เขาให้มาเลย
มันอยู่ถนนวิภาวดีไม่ใช่เหรอ งงอ่ะ
โอ้มีคนถามถึง Hunter Record ด้วย เนี่ย ช่วยด้วยนะเป็น ใส่ฟิลเตอร์อะไรกันจบ มีคนถามถึง Hunter Record ด้วยว่าเมื่อไหร่จะ ปล่อยเพลงใช่ไหมครับ ตอนนี้เราพยายามวางแผนกันใหม่ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาหายใจในการทำงานกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณภาพผลงานที่ได้มันออกมาดีขึ้นเลยครับก็เลย จะพยายามลดบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปออก แล้วก็ ลดการปล่อยเพลงของเราลง แล้วก็ทำเพื่อให้ศิลปินแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนนะครับ ในค่ายเรานี่แหละ
เวลาซ้อม
ช่วยกันได้เต็มที่ช่วยกันในการแบบว่าผลิตผลงานเพลงได้เต็มที่ แล้วก็ มีแบ่งเวลาในการซ้อมหรือว่าเวลาในการอะไรให้มากขึ้นด้วย ก็เลย ตัดสินใจ ลดคอนเทนต์ ลงไปครับ
รามอินทรา
อ๋อ คือมันเหมือนให้ออกแล้วก็กลับรถนะแม่
เหรอ
ใช่ How is the preparation for Gen Y? ก็อ่านบทอยู่ครับผมอ่านบทอยู่เรื่อยๆนะครับผม Please do a finger heart, please. Yes, of course. Like this, right? จริงๆแล้วอะหลายคนเข้าใจผิดนะครับผมผมมาสายแบบ ผมมาสายหล่อแต่ว่าทุกคนนะชอบมองว่าแบบผมตลก ผมไม่ตลก นะ ตลกไหมแม่ <laughs> When can I meet you again? Miss you so much. Not so sure นะ but we miss you too. All of SB5 miss you guys too.
Can you say something in Spanish, please? <laughs> I do not know any word of Spanish. Can you guys please teach me? Can you? Te amo. อ๋อ Te amo, right.
แปลว่าอะไร
But I listen to Spanish song, some of Spanish song. เมื่อวานมีแฟนคลับทำโทรศัพท์หายอ่ะ กับแบตกล้องหาย
เออ
โอ้
ใครเจอก็ช่วยกันเอามาคืนด้วยนะ
ส่งข้อมูลมาให้ผมแล้วกันครับผม เดี๋ยวผมช่วยโพสช่วยอะไรว่าแบบ
โทรศัพท์มา
เจ๊ไปโทรมาก็กดวางกัน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวแล้วนะครับ คำสามิดา
ภาษาจีนว่าอะไร
เชีย
ภาษาอังกฤษ
Thank you.
ภาษาไทย
ขอบคุณครับ
ภาษาพม่า
ไม่รู้
พม่ามันอะไรอ่ะ เอ๊ะอยู่ตรงไหน
ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกัน